ทุกคนคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดไหมคะ สัญญาณภาพ ชัดดีไหมเอ่ย คือตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ณ โรงเรียนร้างแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งบริเวณโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ได้มีงานศพนะคะ และอีกไม่นานพระก็จะสวดแล้วนะคะ เสียงมันจะเข้าวันนี้มีงานศพนะคะ เฮ้ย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  จะให้ทุกคนดู คือมีงานศพเราต้องรีบไลฟ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพระสวดแล้วเสียงจะดังมากเลย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู นู่นนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ ไฟที่สว่างๆนั้น คือศาลาสวดศพนะคะ แล้วที่ตอนนี้ที่วัดมีงานศพนะคะ ก็จะมีเสียงดนตรีดังนะคะ เสียงดนตรีงานศพ อีกไม่นานพระก็จะอุ้ย อะไรวะ พระก็จะสวดแล้วนะคะ เราเลยต้องแบบ โอ้ย ขอดูแบบ เพราะว่า อันนี้เป็น location ใหม่นะคะ แล้วก็ใหม่ทุก location นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คนละหนึ่งกำลังใจนะคะ คือการกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อให้ระบบ Facebook เปิดการมองเห็นนะคะ ขอสำรวจแบบเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพระสวดแล้วเสียงเวลาพระสวดศพจะดังมาเลยค่ะ ทุกคนดูนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ห้องนะคะ เราต้อง เพราะว่าพระจะสวด ศพแล้วก็จะทำให้ เสียงเข้ามานะคะ ขออนุญาตไลฟ์แบบว่า เบื้องต้นนะคะว่า มันประมาณนี้นะทุกคนนะคะ เดี๋ยวพระจะสวดแล้วอีกไม่นาน อุ้ย เสียง ห้องเนี้ย ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์มีเสียงด้วย เสียงอะไรวะ อ๋อ เฮ้ย ห้องอะไรเนี่ย ห้องปฏิบัติการทางภาษา มีใครอยู่ไหมคะ อุ้ย เดี๋ยว ขอแบบเดินแบบ มีเสียงอะแล้วเวลามันมืดนะคะมันไม่ได้มาดูช่วงเย็นอะ อุ้ย กระดานครับพี่ เฮ้ย เฮ้ย มีใครอยู่ตรงนั้นไหมคะ ขนลุก มีห้องอะไรอ่ะ ส่วนมากนะคะโรงเรียนเก่าๆนะคะโรงเรียนแบบ ที่สร้างแบบเก่าแก่และสร้างอยู่ติดกับวัดนะคะโดยหลักเลยจะสร้างบนป่าช้านะคะ สร้างทับที่ป่าช้าเกือบทั้งนั้นนะคะยังไม่รวมกับ เรื่องราวอื่นๆนี่ทุกคน ฝั่งนู้นก็งานศพ เดี๋ยวย้อนกลับมาอีกที โอ้ย ทุกคนเสียงหลังคาเสียงบนหลังคา อะไรวะ มีใครอยู่ไหมคะ โอ้ยระแวงไปหมดเลย เดี๋ยวขอดูห้องนี้ห้องนี้ไม่ได้ เวลามันไม่มีเพื่อนมาเดินทุกคนมันเสียวหลัง อุ้ยเจ้า ห้องนี้ ได้ป่ะ อ๋อตรงนี้ล็อกข้างใน ล็อกข้างใน เฮ้ย เฮ้ย มืดตื้อเลย เฮ้ย เสียงในห้องนี้ อาจจะเป็นแมวก็ได้นะคะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมันสั่นๆนะคะ เหมือนไม้มันสั่นๆน่ะ ไม้มันอาจจะเก่าแล้วนะ ฝั่งนู้นก็มีงานศพอ่ะ เสียว เดี๋ยวขอแบบ เดี๋ยวลองขอดูห้องนี้แทนละกัน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะ โอ้ย มีใครอยู่ไหมคะ เฮ้ย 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 ไม้มันกระเทือน ทุกคน เอาแบบคร่าวๆนะคะทุกคน กลิ่นห้องนี้มีกลิ่นค่ะ กลิ่นอาจจะเป็นเพราะว่ามันโรงเรียนมันเก่าหรือเปล่า กลิ่นมันสาบๆอะ หนูวิ่งชน ใช่ใช่ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นแบบ เราดูแบบ พื้นมันสะเทือนนะทุกคน พื้นมันขยโยกค่ะเสียว ทุกคนดูดิ นะ เอาแบบทุกคนคะขอแบบสำรวจเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เนี่ยโอ้ประตู เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยทุกคนปวกเอฟเลยค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานพระจะสวดแล้วนะคะ เสียงจะเข้ามา เดี๋ยวลองดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟฉายหล่นตกใจจ้ะทุกคนเห็นเมื่อกี้เห็นอะไรเดินผ่านตรงเนี้ยแวบ มือถือไฟฉายหล่นเลยค่ะ หล่นหลุดจากมือเลย โอ้ย เฮ้ย แบบเนี่ยคือเดินเห็นอะไรเงี้ยฟึบไปอย่างเงี้ยค่ะ พอตาเนี่ยไปมองแล้วแบบมือถือไฟฉายมันหล่นพรึบไปเลย ตกใจมือถือ สั่นไฟฉายร่วงเลย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเนี่ยเสียงอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ดู มีใครอยู่ไหมคะ เพจล่าพิสูจน์ Survey Location นะคะยังเปิดรับผู้สนับสนุนอยู่นะคะเพื่อผู้สนับสนุนนะคะ ใจดีนะคะมาสามารถลงกับ เพจเราได้นะคะ เราเป็นเพจเล็กๆนะคะ ที่แบบสำรวจ location นะคะ โอ้ยปลวกกินหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้ยบนทุกคน เสื้อผ้ามากมาย เฮ้ยเขามีกระถางจุดอะไรไว้ทำไมไม่รู้อ่ะ อุ้ยอุ้ย เห็นเองตกใจเองทุกคนนะคะ ห้องนี้รอดได้ ห้องนี้มีอะไร ไปดูไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟก่อนเปิดไฟเปิดไฟ ทุกคนคะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต แป๊บนึงนะคะ ไฟฉายเมื่อกี้มันหล่นนะคะ ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยว ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ตอนนี้นะคะเพจเรายังไม่มีผู้สนับสนุนนะคะยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะมาสนับสนุนเพจนะคะ แต่เราก็จะพยายามหา location ให้ทุกคนไลค์นะคะ ทุกวันนี้นะคะก็ได้อาศัย ที่เพจพี่เพจน้องนะคะช่วยค่าโลมานะคะไม่งั้นเราก็ ไม่รู้จะไปต่อยังไงนะคะขอบคุณนะคะเพจที่เข้ามาช่วยค่าโลเรานะคะ แค่ค่าโลนะคะกับค่าขนมน้องแฝดก็หมดแล้วนะคะยังไม่ทันเติมน้ำมันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพูด นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวแบบดูนะหงายท้อง ขาก้าวไม่ออกตะคริวกิน เดี๋ยว โอ้ย เฮ้ย ขามันก้าวไม่ออกทุกคน อุ้ย อุ้มน้องแฝดมาในรถนะคะระหว่างเดินทางตะคริวกิน อุ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรหล่นนะ เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยว มีใครอยู่ไหมคะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ทุกคนมันเสียงอะไรมันหล่นลงมาเนี่ยจากหลังตู้เนี่ยค่ะไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่านะอย่านะ เรามาสำรวจเท่านั้นโอ๊ย เรามาสำรวจเท่านั้นเนอะ ตอนแรกอุปกรณ์ประตูนี่มันล็อกทุกคน เปิดได้แล้ว อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยข้างบนทุกคนข้างบน เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไรอยู่ข้างบนวะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นเลยนะข้างบนมีรูด้วยอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอยู่ข้างบน ไป ทุกคนข้างบนมีเสียงค่ะเนี่ยข้างบนหลังคาเนี่ยมันเป็นเหมือนใต้ฝ้าค่ะ เฮ้ย มันมีเสียงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ นกเหรอคะเป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้ นกนกนก มันคือนก อย่าไปกลัวมันคือนก ไปไป ทุกคนไม่ไหวแล้ว ใจเริ่มเสียแล้วค่ะ มันอาจจะเป็นนกก็ได้นะคะหรือตัวอะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ย เสียงเคาะอยู่ข้างบนนะคะ เฮ้ย อะไรไม่รู้ทุกคน ออกดีกว่า มันอยู่ข้างบนนะคะ คือเราไม่เฮ้ยเห็นลูกตาอะไรวะ เฮ้ย มันจะเป็นงูเป็นไปได้เป็นงูเป็นได้ไหมคะงูอยู่บนฟ้าได้ไหมแต่มัน งูก็ไม่น่าเฮ้ย ใครเดินน่ะ งูก็ไม่น่าจะวิ่งนะ ไปไป อะไรก็ปล่อยมัน เป็นอะไรก็ปล่อยมันเราไปดีกว่า ใครอยากรู้ปีนขึ้นไปดูเอง มันวิ่งอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะไม่รู้มันคือตัวอะไรอะ่ะเห็นแต่ตัวตาตัวใหญ่ๆอ่ะ ใครคนก็ไม่น่าจะขึ้นไปแอบนะคะเพราะฝ้ามันรูเล็กอ่ะ เฮ้ย ไม่เอาอะไม่อยากรู้ค่ะมันคือตัวอะไรไปดีกว่า อุ้ย อุ้ยธูปด้วยอะ ใครธูปมาไหว้อะไรอะอุ้ย หนังสือผุหมดเลยอะ หนูเหรอคะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ไม่รู้อ่ะ อีกแล้วเสียงมันลั่นห้องโน้นแล้วก็ลั่นห้องนี้ เฮ้ย ขนลุกเลยอะ เฮ้ย ทุกคน เสียงอะมันอยู่ใต้นู้นอะ เฮ้ยไปดีกว่าเราไม่อยากรู้ค่ะใครอยากรู้ก็ปีนดูเอานะคะทุกคน ไม่อยากรู้ค่ะไปแล้ว กลัวเหมือนกัน กลัวมันก็เป็น เฮ้ย เนี่ย ตอนแรกเนี่ยในห้องเนี้ยตรงเนี้ยเหมือนเห็นอะไรโผล่วูบไปตรงเนี้ย ไป คนเราเอาสำรวจพอประมาณนะคะ เรา ความปิดประตู ปิดประตู ปิดประตู ไม่อยากรู้ ไปพระน่าจะใกล้สวดแล้วนะคะ เดี๋ยวพระสวดแล้วมันจะเสียงสวดดัง ไปค่ะทุกคน ใครอยากรู้ปีนดูนะคะไม่ปีนนะคะ กลัวเหมือนกันไม่รู้มันตัวอะไรมันอยู่ใต้เนี้ย มันอยู่ใต้ฝ้าค่ะทุกคน ทุกคนปิดปิดปิด ไปนู่นฝั่งนู้นมีงานสวดศพ พระใกล้จะสวดแล้วนะคะขอสำรวจแบบ เบื้องต้นเท่านั้นนะคะ อาจจะไม่ละเอียดอาจจะไม่รู้เรื่องบ้างต้องขอโทษอุ้ย น่ามันมีเงาเดินผ่านตรงนั้นน่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไปเราต้องเดินทางต่อนะคะวันนี้ก็ มีหลายหลายสถานที่นะคะที่ยังใช้ไม่ได้แล้วก็ใช้ได้บ้างปะปนกันไปนะเฮ้ยเห็นเงาว่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไลค์ที่กดไลค์กดแชร์นะคะเพจเรายังเปิดรับผู้สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเพจอยู่นะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวขอเดินทางต่อก่อนนะคะ ประมาณนี้นะ หมาก็เห่าแล้ว ตอนนี้เห่านะคะอีกหน่อยก็หมาก็หอน ไป ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไปแล้วค่ะเดินทางต่อก่อนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณคุณอรุณีด้วยนะคะ ที่สนับสนุนนะคะช่วยค่าน้ำมันเดินทางมานะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ มา เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราจะพาไปดูกระสือกันนะคะทุกคน เตรียมรอลุ้นโลนั้นได้เลยนะคะสวัสดีทุกคนค่ะเดินทางต่อก่อนนะคะไปเดี๋ยวพระสวดแล้วนะคะพระสวดเราก็พระอยู่ฝั่ง งานศพนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ